วันนี้นะคะเรา มาพบกับช่องแม่เก๋แอนน้องต้นข้าวกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไหนอะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อ อยู่ที่ปึงปังฟาร์มแพะนมกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไร
ทำอะไรกันคะ
กินนมกับ
นมแพะ แล้วเราก็จะพาไปชมน้องแพะกันใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะกินนมกันก่อนนะคะวันนี้ที่ปึงปังฟาร์มแพะนมมีนมแพะพาสเจอไรส์จำหน่ายด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเบอร์โทรกันก่อน นะคะ จ้า นี่เลยเบอร์โทรอะไรเอ่ย 0 6 2 3 9 2 6 2 4 5
ไหนคะไหนโชว์นมแพะหน่อยสิ นี่นมแพะ ไหนคะไหนเอาให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนี่นะคะปึงปังฟาร์มแพะนมอยู่ที่นครนนมีบ้านนนมีของเรานะคะอ้าวลองชิมกันดูสิคะรสชาติเป็นยังไง
จะได้ไหม อร่อยมากๆเลยค่ะ มันรสชาติเหมือนนมจืด
นมจืดใช่ไหมคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะบำรุงร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง
มันออกก้อนๆชิมดู รสชาติให้ตากล้องชิมนะคะให้ตากล้องชิมด้วย อะไรไหม
ค่ะก็มันๆนะคะ ปิดไว้นะคะเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวจะกิน
เราจะไปชม พาไปชมน้องแพะกันนะคะ
ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนค่ะตรงนี้แพะ น้องแพะตัวเล็ก
ๆของเรา แพะมันกลัวมันกัดอ่ะ
นู่นมี
แพะตัวใหญ่ด้วย
วันนี้เราแอบมารีวิวนะคะเจ้าของฟาร์มไม่อยู่ แอบมารีวิวที่แพะที่ฟาร์ม แพะ ปึงปัง ดูสิคะอ้ายอ้าย มัน มาทางนี้ค่ะ ดูนะคะ
หนูไม่ดูนะคะ
นู่นมีชื่อด้วย ชื่อน้อง คุโระน้องเยลลี่น้อง โชยุ น้องอะไรบ้างน้องคาราเมล เชื่องมากเลยนะคะแพะเนี่ย
แต่ว่ามันกัดอ่ะ
ไหนหนูลองเอามือจับดูสิ
แต่กลัวมันกัดอ่ะ มันจะกัด
ไม่กัดหรอกค่ะถ้าไม่เหยียบปากมันดูดิคะแพะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มีแพะนมด้วยนะคะไปเราเดินไปดูแพะนมกัน
ตามมาเลยตามมาเลยค่ะ
นี่ค่ะแพะนม
นี่เลยแพะ
ตัวใหญ่เลยดูสิคะนม
เลยค่ะ
นมแพะมีสองเต้านะคะ
ไหนอ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม มีกี่ตัวหนึ่งตัว สองตัว สามตัวมีสี่ตัวนะคะตัวนี้ด้วย นี่ค่ะ
ขึ้นไปอ่ะ
ไม่ขึ้นไปแล้วค่ะ เจ้าของไม่อยู่ มาค่ะ มาค่ะ มาทางนี้ค่ะ ตามมา ตามมา ดูสิคะ น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย แพะตัวเล็กๆ น่ารัก น่ารัก มาค่ะ วันนี้ก็เย็นแล้วเราจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปอะไรให้ติดตาม เดี๋ยวเราจะมา
อะไรเอ่ย
รีวิวกันใหม่นะคะ
บ๊ายบา
ลาค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย